เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะเพื่อน
3 2 1
ไหลมาแล้ว
เตรียมตัวออกเดินทางได้ 3 2 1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 
มาแล้วนะครับ fmworld 110 แรงตู้แอร์นะครับแผงลิตรแล้ววันนี้ทำงานแล้วนะครับ ลงหน้างานจริงนะครับ วันนี้ก็มาไถกับไร่อ้อยนะครับ ผานใบ บุกเบิก4ใบ26 นิ้วนะครับ ดูระบบการทำงานครับ อันนี้ลูกค้าใช้รอบอยู่ที่ มีเดียมนะครับมีเดียมน่าจะมีเดียม3นะครับ นะครับ fmworld 110 แรงตู้แอร์นะครับ พร้อมกับผานบุกเบิก4 by 26 นะครับแปลงอะไรอ้อยเลยนะครับ test ดูเลย ขายได้ลึกๆเลยนะครับตัวนี้ ทำงานระบบในไร่อ้อยนะครับเหมาะมากๆครับสำหรับพื้นที่กว้างๆใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ทนทำไมครับนั่งขับรถไถร้อนๆมีรถไถตู้แอร์ให้ใช้นะครับ ลุยกันเลยดีกว่า สู้แดด อยู่กันได้ทั้งวันครับแบบนี้คนขับก็สบายนะครับ
เตรียมตัวออกเดินทางได้
มาแล้วครับ fmworld 110 แรง 1104M แบบตู้แอร์นะครับตัวนี้ ทดสอบแปลงไร่อ้อยครับ นี่ลูกค้าไถ เกียร์ไฮ กระต่าย1นะครับ การตอบรับของลูกค้าครับขอบคุณมากๆครับ ส่งมอบพร้อมกับ test รถเลยนะครับ สามออ แทรคเตอร์นะครับ
เตรียมตัวออกเดินทางได้ 3 2 1 3 2 1
110ครับผมผู้ใหญ่ครับ110แรง
น่าจะมีเดียมสี่เนาะมันน่าจะ drop จาก
กำลังพอดีใช่ไหมพี่
high หนึ่งเนาะมันจะ drop หนึ่งเออ
ไอหนึ่งทดลงมาหน่อยใช่ช้ากว่านิดนึง
มันขึ้นเกียร์ไง
ต้องลองครับ อ่ะ เป็นไงพ่อแหมขนาดยังไม่ชินนะ
ฮะ แน่มันยังมาทันชินมือ
<laughs> ครับ ครับอันนี้มันอยู่ข้างบนใช่อันนี้ control อยู่ข้างบน
control มันเคยอยู่ข้าง เรามาอยู่บนมันก็เลยเป็นแบบ
ใช่ครับ
มันไวไง
อืม
มือจะตัด
มันช้ากว่า <laughs> อันนี้คันใหม่มันจูด
ใช่ใช่
ที่เดียก่อน
ถ้าลงก็ลงแบบเหมือนก็เหมือนหางอ่ะเวลาวางลงก็เลย
ยังไม่ชินมือ ครับ
ตอนออกตอนที่แรกใช่ไหมลองทีอ๋อ
แล้วเป็นหนึ่งไอตัวปักไอข้างหลังเนี่ยต่อหางตัดได้เลยนะครับ
ได้ต้องดูหัว copper หัว copper มันแถมให้ในกล่องอ่ะแต่พี่ไม่ชัวร์ว่าต้องไปดูหัว copper ว่ามันเบอร์เดียวกันไหมแค่นั้นแหละเสียบได้เลยครับ พอเสียบเสร็จปั๊บมันจะมี control ข้างบนที่มันลอยข้างๆใบมีดอ่ะใช้ตัวนั้นยกเลย
อ๋อคือต่อคือใช้ได้เลย
ใช่ต่อระบบน้ำมันเข้า มันมี in มี out อะเนาะ
ครับ
มี in มี out เราก็เสียบเข้าคู่หนึ่งอะแต่ดูหัว copper รูถ้ารูหัวมันเท่ากันอะมันก็เสียบเข้านี้ได้เลย
ครับครับ
ถ้าจะไปต่อเครื่องตัดนะ
เตรียมตัวออกเดินทางได้ ฉันพร้อมจะไปแล้วนะพี่ 3 2 1